ไปไปก่อนเลยปะ <laughs> เวลาผมยื้อเวลาให้เพื่อนครับ อะไรอะไรลุงส่งอะไรอะไรลุงส่ง มามามานี่มามานี่มามาเจอข้างนอกนี่มามาเจอกับลานบินมา เดี๋ยวโดนกูเหลี่ยมหน่อยอ่ะเดี๋ยวโดนกูเหลี่ยมแน่ เดี๋ยวโดนกูเหลี่ยมแน่กูบอกเลยกูเอาจริงด้วยเราดู <laughs> โดนกูเหลี่ยมอ่ะอะไร ตามมาดิตามมาอยากเล่นก็ตามมา ตามมาเลยส่ง เยี่ยมมือปืนตาบอด ทำอะไรอะลุงบุญส่ง
ไปไหน
มาดิมาขึ้นมา
หนีไปไหน
ขึ้นมาดิลุงส่งขึ้นมา
หนีไปไหน แน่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 แกจะเล่นแบบนี้แน่
มาดิมาดิ
มา
ดิมาดิมาดิมาดิ มาดิ เฮ้ย จะใช้ปืนเหรอลุงส่ง คุย เฮีย
อ้าว ตายไหมนี่
ถ้าผมไม่ตายลุงตายแค่นั้นแหละลุงส่งผมพูดแค่นี้นะ
ชิบหายแล้ว
ปึ๊บ ไปไปก่อนเลยปะ
ผมมาไล่อยู่
โฮเลนเจอร์มั้งดูดิใกล้ๆเลย
ล่าสุดเดี๋ยว ด็อก
อยู่หลังผมเลยเดี๋ยวผมไปช่วย
เฮ้ยเพื่อนโดนโดนอุ้มที่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยนายอุ้มใช่ปะฝั่งมัน
กูเรียกตั้งนานไม่มากันอะ
อ้าวอุ้มอยู่ไงพี่เขาอุ้มมันอยู่
คนที่ไม่ได้อุ้มไง
เออ
เข้าไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้
หน้าคุกพี่เปิด
ไม่คนมันอุ้มมันเยอะพี่คนมันอุ้มมันเยอะเว้ยพี่มาดี
ที่แปดใช่ปะไม่เมื่อกี้เราอยู่เลเบลกัน
อยู่อยู่แล้วอยู่เลเบลเยอะอยู่เลเบลเยอะ
โดนแบบสิบดาวเลยอ่ะ
ใครมาช่วยในเคสตรงกลางหันเนี่ย
พี่เปิดหน้าคุก
ผมอยู่ผมอยู่จ้ามอยู่ผมอยู่ตรงกลางหัน
ใกล้เหลือสิบนาทีนะกูโดนสิบดาวกูโดนสิบดาว
บ้านจะแดงนะพี่พี่เซิร์ฟเหมือนบ้านจะแดงนะผมเห็นวงแดงที่บ้านเราพี่เซิร์ฟ
ไม่เป็นไรงั้นกูเก็บได้
แก๊งแบบวะเนี่ย
ประกอบระบบประกอบหน้า
เซตแรกเซตแรกอีกกี่นาทีเหรอเซตแรก
สิบนาทีเซตแรกอ่ะ
ใช่ปะ
ไม่ต้องไป
นาที
ปุ๊บเลย
สิบนาที
กูรอให้
หน้าหน้าคุกแล้วไปทางไหนต่อรายงานต่อ
ไอ้กลางหันเลยพี่
ทุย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 เหี้ยขยะไอ้โง่ กระจอกไอ้เหี้ยเสี่ยว ไปไปไกลส้นตีนกูอะกูไม่อุ้มมึงหรอกไอ้หมาวัด สกปรก คุยไอ้กากไอ้เด็กเหี้ยไอ้อ่อน
เหี้ยใช้สเต็ปสเต็ป
ไล่ผมอุ้มอยู่ในเมืองนะบอกแล้วนะ
เล่นแถวไหนร่อนมึงร่อนเล่นทุยเล่นแถวไหน
วนในเมืองเรื่อยๆพี่อยู่แถวตึกแดงอยู่แถวกลาอาตีตอนนี้โดนไล่หนึ่งลำแล้วก็สอง
เฮ้ยกูไล่กูไล่ช่วยเคสเพื่อนแป๊บนึงนะ
ย้ำว่าเซตแรก
เซตเซตแรกแบกก็อยู่ในเมืองนะ
อยู่บ้านคนรวยโดนฮอหนึ่งลำบ้านคน
เอาพีแค่หนึ่งพี่บ๊อบ
พี่พิงค์เขากังหันช่วยได้ยังพี่ พี่พิงค์อะชิโร่
แล้วช่วยได้แล้วช่วยได้แล้วเคสเนี่ย
เคสหนึ่งนะไม่เข่าพีเคสหนึ่ง
เฮ้ยใครใครใครเข้าตึกแดงใครเข้าตึก
มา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 ส่งมาส่ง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  ส่งเจอพี่นายส่งส่งเจอพี่นายส่งมาส่งส่งส่งลุงส่งมาลุงส่งเจอผมหน่อยมาลุงมาลุงมา มาลงลงมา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 ลุงลงมาลุงลงมาลงมา
ผมอยู่สุสานบ้านเก่าแล้วนะ
นั้นอ่ะ
พี่เต๋ยจะมาปะเราจะมาช่วยไหมหรือไม่มีใครมาแล้ว
ไอพี่อุ้มอยู่อะพี่
เพื่อนไล่ช่วยเพื่อนอยู่
พังแล้วพังแล้วใจเย็นใจเย็น
ไอเล็บ
จริงได้
ใครได้ตัวหนึ่งนะ
วิรอดไปนะผมไม่ได้ควักไม้ ไปวันป๊อกไป
พอละพอ
อุ้มเยอะไม่ใช่ไงใครไปช่วยได้ล่ะ
เฮ้ยไล่ไล่ช่วยเคสเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวกูจะเอากลุ่มใหญ่มาทีเดียวมึงไล่ช่วยเคสเพื่อนให้หมดดิอย่าเพิ่งอุ้มนะหมอครับเอากลับโรงพยาบาลเลยครับหมอ
ช่วยบางดีช่วยบางดีบางอยู่ไหนบาง
เคสบังนะ
บางพูดตลอดบาง
อยู่อยู่อยู่แลนด์มาร์ค
กำลังเข้าเมืองบาง
มันหนีไปแล้วนะมันออกค่ายทหารไปแล้วนะหนีออกไปแล้ว
จะพังด้วย
จุงไปไปเลยเพื่อนไปไป
ตลอดอยู่ไหนพูดตลอดเลย
งั้น
กระลาดกลางกระลาดกลางกระลาดมาเตอหลังตึกแดงหลังตึกแดง หอหนึ่ง
พี่พี่อยู่ไล่ไล่ไล่ช่วยเคสเพื่อนเลยก็ได้ครับพี่ หกเรนเจอร์
เคสเก่าจะปล่อยให้โดนเหรอ
หกเรนเจอร์แถว
มาปั๊ม
ผมไปเขา
ปั๊มโพกล้วยน่ะคนที่ไม่มีศพอ่ะ
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไปเฮ้ยคนในเมืองรอรอรอช่วยพี่บังเลย
กู
ไปช่วยส่งก่อน
เส้นไล่อยู่ในเมืองเลยใช่ไหม
เฮ้ยฟังนะอย่าเพิ่งอุ้มนะเจอมึงแค่ตีมันพอตีมันแล้วปล่อยส่งโรงพยาบาลนะ ตีตีมันแล้วแค่ปล่อยส่งโรงพยาบาล
หลัดกลางหลัดกลาง
โดนฮอไล่ลำหนึ่งนะ
กี่โดนอุ้มอยู่
ใครใครที่อุ้มอยู่แล้วมึงก็อุ้มไปเลยมึงอุ้มไปเลย
แปดนาทีแปดนาที
อยู่หรอ
หลังโพกล้วยอ่ะมึงมามึงมาไล่หน่อยคนหนึ่ง
ยังไปยังไป
แล้วพี่มาดี
ไอ้แบลลี่เหลือแปดนาทีหรอแบลลี่
ใช่ใช่อยู่ในเมืองนะ
ไอ้ใครอยู่ใกล้ทางแบลลี่นะ
สุดมันเป็นไอ้ที่มันรีตอนที่มันห่อไม่ได้
ก็ได้เปล่าก็ได้เปล่าก็ได้เปล่ากลางหลักกลางโอ้โหตำรวจหกคันเนี่ย
บ้านเขาได้ปะลุงลุงทอม
มาตินน่าจะโดนกับลุงทอม
อุ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไงกู
มาดีได้แค่ไหนอยู่
บางช่วยยากมากบางช่วยยากมาก
ไป หกเรนเจอร์เนี่ยหกเรนเจอร์ไปเลยเพราะ
ไปอยู่นอกเมืองบ้านเมืองบน
ขึ้นเขาโอเคไปแล้วนะ
พี่เซิร์กน่าจะไม่มีบ้าน
เหลือไม่กี่นาทีเองนะ
เอาเอาเอาตำรวจไปไล่เอาตำ